คือมีคนเล่าให้ฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นตัวหนังสือแต่ว่าคือรับรู้ทุกเรื่อง
อืม
อืม
คือโปรู้สึกว่า
เออ
มันมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีในการใช้โซเชียลแต่ว่า คือโปไม่ค่อยแคร์ อะไรที่มันเป็น negative เท่าไหร่
อืม
จริงๆแล้ว
แต่มันตกใจไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องถึงชีวิตอะไรแบบ
แต่อันนี้
รุนแรงมันต้องใช้ความรุนแรงไงพี่โป
ก็ดูน่ากลัวแล้วไม่รู้จะมาจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้
เรียกว่าไม่ได้แคร์ดีกว่าไม่ได้สนใจครับ
เราไม่กังวลเลยเหรอโปหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าในมุมโปรู้สึกว่าโปใช้ชีวิตมา happy คุ้มแล้วอะ
อืม
เออ
โปก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันจะเกิดขึ้นก็มาเด็ก
จริงเหรอไม่เรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยโปหลายคน
เรื่องความปลอดภัยเรื่อง
อาจจะกังวล <laughs> อย่าหาเนาะ
พี่ไม้ก็เป็นห่วง
โปอธิบายนิดหนึ่งลูก
พูดไป ไม่
ว่าแบบ
ก็รู้สึกว่าคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้คือโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่มันเกิดขึ้น
เออ
อ่าใช่
แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะ
อืม
โปไม่ทำ
อืม เออแล้วอย่างมายพอเราเห็นข่าวอย่างเงี้ยหรือ
แต่มันไม่ทำให้เรา ใช้ชีวิตแบบว่าน่ากลัว ระแวง ต้องระแวงอะไร
อ๋อไม่เลยครับคือ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
อ่า
คือไปไหนมาไหนเราก็ปกติไม่จำเป็นต้องมีคุมเข้มให้คนมาดูแล
ปกติปกติ
อ่า
คือถ้ามีแฟนๆเดินเข้ามาขอถ่ายรูปปกติได้หมดเลย
เออเนี่ยเรามี
ปกติปกติ
เออ
ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ
เออ
แปลก
ยังไม่เคยเจอแล้วแฟนๆทั่วโลกน่ารักมาก
เออ
เท่าที่เคยเจอมา
โฟค่ะสายเฟก
อะไรที่มันทำให้โปไม่กลัวลูกหมายความว่าเรื่องความปลอดภัยในขณะที่เราว่างานเราขาขึ้น
เออใช่
คือก็อย่างที่บอกว่าแบบ คือถ้าเราโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวที่มันเป็น negative แล้วมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เรามานั่งโฟกัสแค่เนี้ย
เออ อืม
โปจะเดินต่อไม่ได้งั้นโปรู้สึกว่าโปก็ไม่แคร์
เออ อ่า
แล้วก็เดินต่อ
แต่ความไม่แคร์น่าจะมีความกังวลอยู่นิดๆไหมว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยไม่ได้คิดเลย
ไม่เลยเหรอไม่
คือสมมุติว่าโปขับรถไป
อืม
มันก็จะมีทั้งขับแล้วปลอดภัยกับขับแล้วไม่ปลอดภัยแต่ถ้าโปไปโฟกัสว่าขับแล้วไม่ปลอดภัยโปจะไม่มีความสุข
เออ เออเหมือนอุบัติเหตุที่ก็ไม่มีใครรู้มันจะเกิดขึ้น
ใช่มันคือเรื่องธรรมชาติอะเกิดแก่เจ็บตาย
อืม เออ
จริงๆโปมี fake news เยอะมากแบบจะเอาเรื่องเขาบ้างไหมหรือว่ายังไงบ้างไหม
คือโปว่า เป้าหมายที่ระหว่างโปกับค่าย Be On Cloud ตั้งเป้าไว้คือมันไกลมากเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันหยุ่มหยิมแล้วมันเล็กน้อยมากอะ
อืม
คือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบที่เราเชื่อได้
อืม
คือโปว่าโปผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย
อืม
ซึ่งณวันนี้โปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
ค่ะ
ถ้าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่โปใช้ชีวิตโปก็ถือว่า happy ละ
เขาใช้ชีวิตสุดแล้ว
อย่า อย่า
อืม
อย่าเพิ่งบวชนะ
พี่มาย ล่ะ
พี่ไม้เออพี่ไม้
เรามีโดนอะไรเขาบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ใน
แรงแรง
เรา
จากชื่อเสียงที่มันเข้ามาพี่ใหม่อะ
ไม่โดนนะเพราะว่าพี่ว่า
ไม่อ่าน
พี่อ่านยกตัวอย่าง Good Night ทุกคืนพี่แอบไปอ่านอาจจะกดไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบไปอ่านตลอดคือจริงๆแล้ว
อ่า
ต้องขอขอบคุณแฟนๆด้วยว่าคนที่ให้ความสนใจเราทั้งชอบและไม่ชอบเยอะมาก
อืม
อืมอืม
พอเยอะมากๆเองผม ไม่มีความสามารถพิเศษที่จะไปโฟกัสแค่เรื่อง negative
เออ
อาจจะเป็นเพราะ mindset เราด้วยแหละ mindset เราเป็นคนที่แบบเราแค่รู้สึกว่าสมมติน้ำแก้วนึงที่บริสุทธิ์อะแล้วมันมีอะไรหยดลงมาเปื้อนอะ
อืม
เออ
เราจะตักออก
เออ
กวาดมันออกก่อนที่จะแบบยกกินหรือเทมันทิ้ง
<laughs>
เออ
ถ้าเป็นเรานะเพราะแก้วนั้นคือตัวเราอะ
เออเออ
ในที่นี้คือผมไม่รู้อะเป็นเพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปถูกขู่ฆ่า
อืมอืมอืม
มันมีคนเล่าให้ฟังแต่โบว่ามัน
บอกว่าไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นต้นตอเหมือนกัน
เอางี้ ถ้าขู่มันมี
คือไม่ได้อ่านเองแต่มีคนเล่าให้ฟังว่ามีนะ
เอางี้ถ้าขู่มันมีแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้ว
เออ อ่า
ตั้งแต่ถ่าย KinnPorsche ตั้งแต่ trailer ตัวแรกในของทีมเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่มองว่า
เออ เออ เออ
ขู่ฆ่ากูทำไมวะ
เออเออเออ
นึกออกไหมแล้วความ make sense
อืม
ในเนื้อความในภาษาในหลายๆอย่างณเวลานั้นนะผมว่าเอ๊ะ
เออ
อ่า
มันไม่น่าจะ make sense
เออ
เขาไม่เห็นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใคร
อืม
อืม
เราไม่รู้ซ้ำว่าที่มาที่ไปเขาคือใครแล้ว งง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกอ่ะพอในถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวดีๆมันเยอะมาก
ใช่ ใช่
มัน 90 ไปปลายๆครับ
อืม มองเรื่องบวกดีกว่า
เรื่องที่ไม่ดีมันแค่1 2 3 4 5% ซึ่งถ้าผมไปโฟกัสในเรื่องลบ
นิดหน่อย
เวลาผมมีเท่านี้มีจำกัด
อ่
ใช่
ความตั้งใจของผมจะเปลี่ยนไปทันที
า อ่า
ใช่ใช่
ดังนั้นแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทั้งทีมด้วย
ใช่
แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เรามีวิธีมุมมองในการมองเรื่องแต่ละเรื่องเปลี่ยนไป
เออ
ใช่โบว่าณวันนี้พวกเราและทีมโตขึ้น
อืม
มันเลยเหมือนเราคุยกันว่า อะไรที่มันยุ่มหยิมอ่ะเราก็จะไม่ได้สนใจมาก
อ่า
คือสมมุติถ้าเราไปตามฟ้องสมมติโบว่าเราก็จะวนอยู่กับที่แต่สิ่งที่เรามันกำลังจะเกิดขึ้นคือหนังกำลังจะเข้าวันที่ 24 สิงหานี้ละ
อืม อ่า เออเออ
ไม่ได้ทำ
ใช่แล้วมันมีงานใหญ่ๆเยอะมากอ่ะ
เออ
ทั้งปีและปีต่อๆไปอ่ะ
อืม
งั้นคือเราต้องเดินไปไกลมากอ่ะแล้วถ้าณวันนี้เราสะดุดอ่ะโบว่ามันแค่ช่างแม่งแล้วก็เดินต่อ
เออแต่ว่าพวกเราก็คือจูนเหมือนกันทั้งทีมงานเราเบื้องหลังเบื้องหน้าเราก็คือจูนคุยกันว่าเรามองทิศทางเดียวกันแล้วพุ่งตรงไปอย่างเดียวเดิน
ใช่
ผมว่าโชคดีด้วยที่
หน้า
mindset พื้นฐานของแต่ละคนมีความใกล้เคียงกันในเรื่องพวกนี้นะมันมีการจูนด้วยแต่การจูนคือการจะไปปรับเปลี่ยนมุมมองของคนเนี่ยมันยากแต่
อืม เออ
ใช่
โชคดีที่คนในทีมบังเอิญมันมี mindset ใน way สร้างสรรค์ผลงาน
ใกล้ๆกัน
อืม
ต้องเรียกว่าการสร้างและสรรค์ผลงาน
ใช่
อืม
ไม่ใช่การมาเพื่อแบบ มาคือยุงกัดอ่ะไม่อยากตบยุงว่าช่างมันเราก็ไปอย่าง
เออ
ใช่
เออ
อย่าเห็นตบนะ
เรามี
<laughs> แฉว
เปรียบเทียบแต่หมายถึงอย่างที่บอกมันคือการสร้างและสรรค์ผลงานคือ
เออ
คนที่ดูตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามากกว่า 90% คืออยากได้รับความสุขจากการดู
อืม
ดังนั้นเราไม่ไปโฟกัสที่สิ่งที่ลบ
อืม
อืม
มันเกิดขึ้นเราก็รับรู้แต่เราไม่ได้ไปโฟกัส
อืมแล้วอยู่อุตสาหกรรมบันเทิงเนาะเออ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่มันเป็น
อันนี้ถ้าจะไปฆ่าไปหาฆ่าคนไม่ดีดีกว่า
เออ
มันเยอะแยะในสังคม
เอออาทิเช่น
โอ้เยอะเลยพูดไม่ได้
<laughs> ทำไมชงอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงก็พูดมาฉันก็ชงไปก่อน
อ๋ออ๋อโอเค
จะได้บุญด้วยฆ่าคนบาปได้บุญมั้งนะไม่รู้
เออ เออ
แต่ชื่อเสียงที่เข้ามามันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไหมฮะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าด้วย
ไลฟ์สไตล์
เวลาที่น้อยลง ไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปทำงานมันถี่จริงๆครับ
อืม
การที่จะไปทำอะไรที่แบบเมื่อก่อน คนที่รักอิสระมากๆไม่ได้ทำก็น้อยลง เป็นธรรมชาติ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงคนที่เขาเกลียดเราไหมฮะหรือว่าเราไม่ได้ให้แสงเขา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูหรือไง
อ๋อไม่ชอบก็ดูได้
เออ
ไม่ได้บังคับดูได้
เออ
เออ
ไม่ชอบก็ดูได้
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับไม่ให้
ไม่ต้องบังคับให้ดู
ว่าต้องมารักเราแต่ว่า
เออ
ผมแค่อยากไม่ได้อยากจะบอกอะไรก็เป็นตัวของตัวเองแต่อย่าลืมว่ายิ่งคิดลบเท่าไหร่
เออ
มันยิ่งทุกข์และบาปในใจ
กับตัวคุณเอง
ของตัวเองเท่านั้น
เออ
ในความรู้สึก
ฝากบอกแฟนๆที่ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเราแทนหน่อย
ก็เนี่ยอยากบอกเหมือนกันว่าแบบแฟนๆทุกที่เลยบนโลกที่แบบรักและเป็นห่วงเราและ
อืม
support เรามาตลอดเนี่ยก็คืออยากให้เชื่อในสิ่งที่พวกเราเชื่อในทางที่เราเดินไปในความสุขที่เราพยายามส่งให้ตลอดเนี่ยก็ บอกเลยว่าพวกเราไม่ได้รู้สึกใดๆทั้งสิ้นกับ
ค่ะ
negative พวกนั้นเราไม่แคร์ด้วยซ้ำแล้วเราเดินต่อแล้วเพื่อที่จะส่งความสุขให้ถึงทุกคนจริงๆไม่ว่าทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยก็รักตัวเองกันเยอะครับพวกเราดูแลตัวเองอย่างดี
เปิดไปปิดทำไม
ครับ
ไม่หวั่นไหวเนาะ อยู่แล้วการทำงานเพราะเราโฟกัสกับผลงานถูกไหมเออโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ